ผู้จัดสาวคนดัง ปล่อยโฮกลางงานปาร์ตี้ หลังกระแสตอบรับละครมาแรงเกินต้าน ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครอีกหนึ่งคนแล้ว สำหรับจุ๋ยวรัทยา กับละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด เป็นผลงานเรื่องแรกในฐานะผู้จัดของเธอ แถมยังได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยม โดยล่าสุดจุ๋ยได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นระบุว่า วันนี้เห็นคุณผู้ชมดู แฮชแท็กจังหวะหัวใจนายสะอาด แล้วมีความสุข จุ๋ยก็รู้สึกมีความสุขและดีใจมากเหมือนกันค่ะ แถมตอนนี้ยังคงขึ้นอันดับหนึ่ง รายการทีวีใน Netflix ตลอดทั้งวีคอีก ในจีนก็ยอดวิว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านวิวแล้ว เกินที่หวังไว้มาก ขอบคุณสำหรับการตอบรับละครเรื่องแรกที่จุ๋ยตั้งใจทำมากๆนะคะ ใจฟูและอ่อนไหวไปหมด รักทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องนี้ ขอบคุณนะคะทุกคน ร้องไห้ไปกรุบใหญ่วันปิดกล้อง แฮชแท็กขอบคุณมิตรภาพดีๆจากกองนี้มากๆค่ะ แฮชแท็กโอกาสหน้าเจอกันใหม่ แฮชแท็กรัก